อนันดาตัดสินใจขายบ้านหลังแรก อนันดาเอเวอริงแฮมพระเอกดังประกาศขายบ้านหรูหลังสวยหลังแรกของครอบครัวน่าอยู่ขนาดนี้ทำไมถึงขาย Real Estate by Paul and Esther เปิดใจสัมภาษณ์เจ้าของบ้านหรู อนันดาเอเวอริงแฮมขายบ้านหรูระดับ ห้า ดาว แนวสถาปัตยกรรมล้านนาโบราณประยุกต์พร้อมรีวิวบ้านใจกลางเมืองเชียงใหม่ อนันดาเล่าที่มาบ้านหลังแรกของครอบครัวว่าย้ายมาอยู่เชียงใหม่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว เพราะชอบอยู่ต่างจังหวัด คุณแม่ retire อยากหาที่นอกเมืองที่เป็น home จริงๆ เช่าอยู่สองปี จนเริ่มมั่นใจเลยซื้อบ้าน หากันนานกว่าจะเจอบ้านหลังนี้ ถามว่าเดินดู สิบห้า นาทีตัดสินใจซื้อเลย อนันดากล่าวว่าผมคิดว่าคนมาอยู่เชียงใหม่น่าจะนึกถึงสะเมิง แม่ริม บ้านบนดอย แต่เราอยากได้บรรยากาศแบบเชียงใหม่ และเข้าออกเมืองง่าย ตอนแรกที่มาดูบ้าน สิ่งที่ตัดสินใจ แม่ผมเคยอยู่ที่หลวงพระบาง จะมีความ colonial บ้านนี้ก็มีความ colonial เป็นสไตล์ที่แม่ผมชอบ ระยะทางเข้าเมือง สไตล์บ้าน และได้วิวดอยสุเทพ เมื่อถามว่าผ่านไป สิบ ปีทำไมถึงขาย อนันดายอมรับว่าใจหนึ่งก็เสียดาย พอ renovate ทำสวนใหม่ ตายแล้วคิดถูกใช่ไหมเนี่ย เอาจริงเรามีที่ดินอีกแปลงที่อยากสร้างบ้านให้แม่ และตัวผมเอง เมื่อนึกถึงวัย retire ผมนึกถึงภาพตัวเองที่มีเนื้อที่กว้างๆ ทำสวน และย้ายออกไปไกลจากเมือง สิบถึงยี่สิบ นาที บ้านนี้มีความพิเศษตั้งแต่ผมเกิดมา ครอบครัวเช่าบ้านตลอด ความตั้งใจคือจะเป็น home หลักแรกที่เราเป็นเจ้าของ ตั้งแต่เข้าบ้านมีพลังอบอุ่น มีความเป็นบ้าน บางบ้านที่เราไปไม่มีชีวิต พร้อมเผยส่วนต่างๆของบ้านน่าอยู่มาก อยากส่งต่อให้เจ้าของคนใหม่ ใครสนใจซื้อบ้าน ใครซื้อผมมาเยี่ยมที่บ้านแล้วกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณค่ะ